เอาแม่ลูกเอาแม่ แจกไหนแจกไหนลูกโป่ง
แจกบักโป่งผุดแม่บักโป่งยายแจกบักโป่ง
ได้แจกลูกโป่ง
นั่นยายแจกบักโป่งไปย่างไปเอาไปลูกไป
ไป
พุ่น ย่างไปเอาเลย
ได้ลูกโป่งมาแล้ว
พุ่นย่างไปย่างไป
เจม เอามาแก้วหน้ามา เออ ไปลูกโป่งนี่
เรียกชื่อเอาของกวาง อาจารย์ไปแจกข้าวกล้อง ของหวาน
มันไปแต่บ่ได้มันค่าตลาดนั่น
ผัดกะเพราหมูกับไข่เจียวค่ะ
แม่นี่หิวข้าวกับพ่อ
เผือกค่ะเผือกปลูกเองนะคะไม่ได้ซื้อ
เผือกอะไรอ่ะ
ไม่เผ็ดค่ะทำเพื่อเด็ก
เผือกของหวานอ๋อเผือกของหวาน เออมันก็จะได้ยินเอ็มเอ็มเอ็ม อัง ไม่ได้ยินเลยนะ บอกมัน
ขนมจีน
ฉันก็หิวคือกัน
อันนี้เขากลุ่มแม่บ้าน กลุ่มแม่บ้านแจกขนมจีน สูบนี่บ่
เอาจะมาน้องไหมลูกสาวค่ะอันน้องนี่ดีใจได้เพราะว่ายังงงเนาะ
เออลูกสาวลูกสาว
55 ปีแล้วเด้
ลูกสาวกับแม่นั่น
ใกล้สิเกษียณละได5 ปี 5 ปี
แจกบักโป่งที่นี่ ไปเลยนั่งไปแล้วไปแม่น้ำไปเอาลูกละ ไงแล้วแจกบักโป่งเล็กน้อย
ยายเองไม่มีให้เด็กค่ะให้เด็กซื้อมาให้เด็กเด้
ว้าวคุณครูไม่อย่างนั้น
เพราะว่าจะของเป็นคู่นะก็เลยวันเลยวันนี้ เอาเลยค่ะเอาเลยเอาเลย
เอ้ยไม่ใหญ่
ขออยากกับอวยพรให้นั่นเลยเด้อ ขอคำอวยพรได้เดี๋ยวนี้ ขอบคุณค่ะยายก่อน
หลวงปู่มื้อนี้นะครับที่อยากบูชาเหรียญนะครับ ของหลวงปู่เพื่อไว้เป็นที่ระลึกเป็นที่เคารพสักการะบูชานะครับ ก็เชิญทางกองอำนวยการข้าง โบสถ์นี่แหละครับเพราะว่ากรรมการเป็นรออยู่นะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เหรียญนั้นคือเหรียญละ100นะครับ จะมีเหรียญไก่ เหรียญใบโพธิ์รุ่นใหม่ แล้วก็เหรียญฉลองโบสถ์หลัง 35 หน้า 37 รุ่นใหม่นะครับ เงินเตรียมมาเลยเด้อครับเด้อเพราะว่าทางคณะกรรมการบ่มีเงินแลกให้ นะครับ เตรียมมาด้วยเฉพาะรถเพราะว่าเงินให้พี่น้องหยอดลงตู้นะครับหยอดลงตู้ผู้เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องอยากได้ เพื่อไว้เป็นที่ระลึกที่สักการะ อยู่ในอันเดียว เป็นบารมีของเพิ่นปลุกเสกอยู่ในวัดของเพิ่น ว่านี่เหรียญไก่นี่ก็มียาเหลืองเขาเจ้าเฮ็ดมาให้หลวงปู่ปลุกเสกในวันเกิดของเพิ่นเพราะว่าหลวงปู่เกิด
ครับ ขอประชาสัมพันธ์สำหรับ
กาเลยครับ
รถนะครับรถยนต์นะครับ
เฮ็ดมาให้เป็นวันเกิดของเพิ่นและแจกยา
รถยนต์เลขที่ บชนะครับ
ถามว่าพุทธคุณแตกต่างกันยังไงครับ พุทธคุณ
9031 อำนาจเจริญนะครับ
หลวงปู่เฮานี่พุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัย
ถอยรถให้เพิ่นแน่นะครับรถมันกีดกันนะครับรถภายในเพิ่นสิออก
สองค้าขาย
วานวิสดวงนะครับ
ปลุกเสกให้
ครับวานเบิดแหละครับเบิดแล้วครับติดต่อกับผู้ซอยเพิ่นเลยครับ สำหรับซุ่มเพิ่นเอามาเฮ็ดโรงทานเบิดแล้วนะครับ
ของผู้ช่วยโลดเนาะ
แอนครับ ครับติดต่อเพิ่นนะครับ
เอารุ่นไหนก็เอาครับ เอารุ่นไหนก็เอา
สิเริ่มมองอันบูชาเรียน
นะคะนะคะมณฑปนะคะจะมีจุดบริการนะคะ ดอกไม้นะคะ บูชาตามกำลังนะคะ
เหรียญนี้มาเลยครับเหรียญนี้มาเลย
ศรัทธานะคะ
เหรียญนี้มาเลยแต่เงินยอดลงตู้นะครับ เพราะว่าทางคณะกรรมการเพิ่นสิบ่จับเงินนะครับตัวนี้ ผู้เพิ่นนำปกป้องคุ้มครอง นะครับให้ครอบครัวเฮาอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขนะครับให้แคล้วคลาดปลอดภัยภยันตรายทั้งปวง ค้าขายสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ อยู่ในพุทธคุณนะครับเป็นธรรมนิยม เพราะฉะนั้นแล้วก็พี่น้องนะครับหลังจากสรงน้ำอัฐิหลวงปู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอยากไปใช้บริการของโรงทาน ก็ไปนะครับ ท่านก็มาแจกนะครับท่านบอกว่าท่านเพิ่งมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้พี่น้อง ทุกท่านนะครับที่มางาน บุญสรงน้ำ
สมทบทุนในการสร้างโดมให้กับน้องๆคือกันนะคะผู้ใดสนใจนะคะ ให้สั่งจองกับคุณครูโรงเรียนบ้านนาห้ามนะคะ บอกไซส์นะคะ บอกไซส์บอกเบอร์นะคะ สั่งจองไว้ได้นะคะ ตัวละ199 บาทนะคะ มีตั้งแต่ไซส์ S จนถึง 3XL นะคะ ตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาหลายๆคนเพิ่นก็ทยอยสั่งจองกันเข้ามานะคะ สั่งจองไปล็อตแรกนะคะ ทั้งสิ้น 86 โตนะคะ แล้วก็ล็อตที่ 2 ที่จะสั่งก็คือ 31 มีนาที่จะถึงนี่เท่านั้นนะคะ เป็นรอบสุดท้ายนะคะที่เขาจะสั่ง ในวันที่ 31 มีนาเพราะว่าถ้าสั่งหลัง มันเป็นเสือสั่งตัดนะคะ เสื้อสั่งตัดเพราะว่าถ้าสั่งซาว่าหันก็คือจะขึ้นมาบ่ทัน สงกรานต์นะคะ หลายๆท่านบอกว่าโอ้คือสั่งสีถึกแต่นะคะสีถึกเพราะว่า เขาจะอาศัยว่าเขาจะเอามาเล่นสงกรานต์นำกันน้ำพองนะคะ ใส่แห่กลองยาวนะคะเป็นขบวนเสื้อสีเดียวกันเบิดบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝาก ญาติธรรมทั้งหลายนะคะที่มาร่วมบุญในมื้อนี้นะคะหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาศิษย์เก่านะคะที่สนใจอยากจะสั่งเสื้อ คืนสู่เหย้าศิษย์เก่านาทามนะคะในวันที่15เมษายนนะคะ 2568นะคะเพื่อสมทบทุนสร้างโดม อเนกประสงค์นะคะให้กับ น้องๆนักเรียนโรงเรียนบรรณธามนะคะได้เข้าแถวในร่ม นะคะได้ออกกำลังกายได้เล่นกีฬาฝึกซ้อม